ข่าวใหญ่ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำคัญจากกระทรวงการคลังเรื่องการลาออกจากตำแหน่งของข้าราชการการเมืองครับ เรื่องราวนี้มีความน่าสนใจอย่างไร มาดูกันเลย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเว็บไซต์ ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ จากกระทรวงการคลังอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการลาออกจากตำแหน่งของข้าราชการการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างยิ่งครับ ประกาศฉบับนี้อ้างถึงคำสั่งกระทรวงการคลังที่ สองพันสี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้แต่งตั้งนายเศรษฐจักร ลียากาศ ให้ดำรงตำแหน่ง ข้าราชการการเมือง ในตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากนายเศรษฐจักร ลียากาศได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากตำแหน่ง โดยมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปทำให้ท่านพ้นจากตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายวรภัค ธัญญาวงศ์ การลาออกครั้งนี้เป็นไปตามในมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมาย ประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงนามโดยนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คำถามชวนคิด การลาออกครั้งนี้มีผลกระทบอย่างไรต่อการบริหารงานในกระทรวงการคลัง ท่านผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ